เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีทั่วโลกติดเชื้อโควิด ยี่สิบแปดล้านหกแสนราย เสียชีวิต เก้าแสนหนึ่งหมื่น ราย สหรัฐป่วยแตะ หกล้านหกแสน ราย อินเดียติดเชื้อวันเดียวพุ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ ราย เมียนมาป่วยเพิ่ม สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีธนกรวอนม็อบชุมนุมอย่างสงบตามกรอบของกฎหมาย เตือนธนาธรและปิยบุตรถ้าไม่อยู่เบื้องหลังต้องช่วยทำความเข้าใจไม่ใช่ซ้ำเติมประเทศ แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนิพนธ์ติดตามความพร้อมแผนบริหารจัดการสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสชี้ทำแก้มลิงพื้นที่ชะลอน้ำแก้ปัญหาอุทกภัยในระยะยาว ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตำรวจดำเนินคดีรุ่นพี่ม หก โรงเรียนย่านท่าข้ามกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายรุ่นน้องม ห้า ปมขัดแย้งเรื่องหญิงสาวขณะเจ้าตัวยินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup